นวดแขนนะคุณหมอใช้มือที่อยู่ด้านล่าง
ใช่เดี๋ยวจุ๊บมาให้
ด้านล่างก็คือมือนอกนะคะมือข้างตอนนี้เราจะนวดแขนข้างอะไร ซ้ายก่อนนะคะนวดแขนข้างซ้าย
ถอดถอดกำไลออกก่อนครับ
มือซ้ายนะคะนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะคะวางแตะบริเวณจุดชีพจรนะคะมันจะ ลองจับของตัวเองดูดิ มีชีพจรไหม นั่นแหละตรงนั้นแหละ แตะ คุณหมอนั่งทับส้นก็พอเพราะการนวดแขนมันไม่เอาไม่เอาน้ำหนักที่แรงคุณหมอนั่งทับส้นแค่นี้ก่อนนะคะในจังหวะแรก เสร็จแล้วส่วนใหญ่ก็จะไม่นั่งก้นลอยนะแขนอ่ะ เสร็จแล้วคุณหมอใช้มือบนนะคะ กดจุดเปิดประตูลมระหว่างกล้ามเนื้อลูกหนูอ่ะมันจะมีชีพจรตุ๊บๆกับท่อนแขนเนี่ยค่ะจุดกล้ามเนื้อลูกหนูตรงเนี้ย ตุ๊บๆวางลงไป ลองวางแขนตัวเองที่ตุ๊บไปยัง วางแขนของตัวเองค่ะตรงเนี้ยมีชีพจรไหมหาของตัวเองก่อน
ตรงกล้ามเนื้อฉีดยาเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะตรงท้องแขน
ปิดแฟลชหน่อยครับ
กล้ามเนื้อฉีดยามันอยู่นี่อันนี้ตรงท้องแขน
ป้าป้าปิดแฟลชหน่อย
แขนอันนี้เราหงายแขนเรารู้แขนข้างในอยู่
ป้าปิดแฟลชหน่อย
ป้า แขน เรียกป้าได้ไงอะคะ
คุณพี่
พี่ อันนี้เรียกว่าแขนด้านอะไร
แขนด้านบน
ด้านบนด้านในด้วยไหม
ด้านในด้วย
ด้านในด้วยแล้วก็ด้านบนอ่ะทุกคนเจอของตัวเองละอ่ะทีนี้กดจริงแล้วนะ กด สองมือกดพร้อมกันนะคุณหมอนั่งทับส้นธรรมดากดพร้อมกันเปิดประตูลมแขนนะไม่เกินสามสิบวินาทีจำไว้นะ เปิดประตูลมแขนไม่เกินสามสิบวินาทีนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถ้าชีพจรสัมพันธ์ดีแล้วปล่อยก่อนได้เลย แล้วค่อยๆปล่อยมือนะคะไม่เกินสามสิบวิปล่อย ปึ๊บเนิบๆช้าๆเลือดลมลงสู่ปลายแขนเลยนะคะสู้เลยบางทีอ่ะนะอันเราจะไม่กั้นตรงนี้นานนะมันเป็นจุดที่นานเกินไปทำให้เกิดอาการชามือนะเรียนกายวิภาคศาสตร์แล้วรู้แล้วนะ ต่อไปใช้มือล่างนะคะมือล่างคือมือนอกมือซ้าย
ต้องนวด
จากบริเวณมือรวบเข้ามาหาตัวเรานะเราใช้มือบน
โดนจับตด จับตูดดิ โดนจับตูด
นวดคลายกดรั้งกล้ามเนื้อ
ดูมาจับนมหนูดิ เออเนี่ยไอ้ไอ้นี่ดิชอบ
บ่าดึงเข้าหาตัวเราเขาเรียกว่ากดดึงรั้ง
ลวนลามกันดี
นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าบางคนคนไข้เนี่ยเขาอาจจะหันหน้ามาทางนี้เขารู้เขาจะหันมา กดแล้วก็ดึงมันเหมือนดึงแล้วก็รั้งเห็นไหม จากบริเวณกล้ามเนื้อบ่าท่อนบนจนถึงเหนือศอก กดกดเลยลงมาได้เลยนะคะ จนถึงเหนือศอก ค่ะขึ้นลงได้เลยนะคะ นวลเนียได้เลย ตอนนี้คุณหมอใช้มือขวานวดอยู่นะคะ
ซ้าย
เอ้ยขอโทษค่ะใช้มือซ้ายนวดอยู่นะคะเสร็จแล้วคุณหมอ จับปลายแขนของคนไข้เฉียงกับลำตัวลงมาทางด้านล่างนะคะต่อไปเราจะนวด แขนด้านใน นะคะ แขนด้านใน ท่อนบนไป ท่อนบนก็คือเราต้องหงายมือหงายแขน แขนด้านในท่อนบนมีกี่แนว สามแนวแต่เรานวดได้ถึงสามแนวไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ส่วนใหญ่จะได้แนวอะไรกับแนวอะไรคะ
แนวสองกับแนวสาม
คิดว่าแนวโป้งนวดได้ไหมไม่ได้แนวสองกับแนวสามคือกลางกับก้อยจะนวดได้ มันจะถนัดกว่า อันนี้นวดแขนท่อนบนใช้มือข้าง
ซ้าย
ซ้าย ดูนะคะต่อไปเราจะนวดแขนด้านนอกให้ดูคุณต้องจับ ใช้มือซ้ายไปจับบริเวณมือลักษณะคว่ำมือ นะคะ คว่ำมือ จับแขนคว่ำมือแล้วใช้
เดี๋ยว
มือขวาพูดผิดค่ะ
มันมี ต้องบอกว่าคว่ำมือคนไข้
อ่าคว่ำมือคนไข้ไม่ใช่คว่ำมือหมอ
เออ นั่นแหละใช่ ปัญหาเกิดจริงๆเออใช่
เดี๋ยวเวลาซ้อมนวดก็จะคว่ำมือหมอเนาะ คว่ำมือคนไข้นะคะคว่ำลงเสร็จแล้วใช้มือข้างขวานะกดแนวแขนด้านนอกท่อนบนมีกี่แนว มีกี่แนว แนวเดียวแนวนิ้วกลางนะ แนวเดียวนะคะมันอาจจะไม่ถนัดคุณหมอต้องอาจัดลำตัวตัวเองนะคะ รู้จักแขนด้านบนด้านในด้านนอกยัง ในอันนี้นอกนะด้านบน แล้วเดี๋ยวเวลาไปซ้อมนวดมันจะผิดผิดถูกถูกไปหมดเลยต่อไปคุณหมอจะนวดแขนท่อนล่างด้านในคุณหมอ หงายแขนของคนไข้ อ่าแล้วใช้มือเดิมมือขวานั่นแหละค่ะกดนวดแนวเส้นทั้งหมดสามเส้นตั้งแต่แนว ก้อยนะคะตั้งแต่ข้อพับศอกลงมา จนถึงข้อมือ จุดเริ่มต้นเริ่มต้นที่ข้อพับศอกนะท่านี้ได้เลยนะคะ นวลเนียได้เลย จะมาจบที่บริเวณแนวเส้นที่สองก็มาขึ้นใต้ข้อพับศอก นะคะ โป้งกลาง กดนะคะกดลักษณะเหมือนกดให้สบายลองลองใช้มือกดแขนของตัวเองดูนะคะกดให้มันสบายอ่ะทำยังไงให้ตัวเราสบายอ่ะเขาเรียกว่าต้องไปฝึก ฝึกในเรื่องของรถรถมือนะคะรถมือ ไม่สามารถบอกกันได้แต่ว่าต้องลองฝึกว่าทำยังไงให้เราสบายนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โป้งกลางก้อย คุณหมอนวดแขนท่อนล่างด้านในอยู่ใช่ไหม ต่อไปคุณหมอจะนวดแขน ท่อนล่างด้านนอกคุณหมอคุณหมอก็ต้องทำไมคะ
พลิก
คว่ำมือ
ข้อมือ
คว่ำมือแล้วก็ไปนวดท่อนล่างมีกี่แนว
แนวเดียว
แนวเดียวแนวกลาง
เมื่อกี้ด้านในมีสามแนวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตั้งแต่ใต้ศอกลงมาถึง
อันนี้ให้นัวเนียไหม
ข้อมือนัวเนียได้ค่ะนัวเนียเลยนัวเนียแปลว่าขึ้นลงได้ตามอัธยาศัย ทำให้ลูกค้าสบายอะค่ะ อ่า
ไม่ขยี้นะไม่ได้ขยี้นะ เออ
เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณหมอก็จะไปคลึงบริเวณหลังมือนะคะใช้นิ้วหัวแม่มือสองนิ้วเลยนะคะคลึง มันจะมีอยู่สี่ นะใช่ไหมร่องนิ้วจะมีอยู่สี่นี่ที่เรียนไปแล้วคนที่มาวันแรกๆนะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนิ้วกลางกับนิ้วนางนิ้วนางกับนิ้วก้อยมันจะเป็นร่องร่องนะคะคุณหมอก็นวดรีดร่องนิ้วเนี่ยตามร่องนะคะ ไปแต่งรถมือได้แต่งให้มันไปรักษาโรคก็ได้แต่งให้มันเป็นการนวดผ่อนคลายเพื่อสุขภาพก็ได้คุณลองทำแบบนวดขยับพังผืดไปเนี้ยก็ยังทำได้เลย มันอยู่ที่การแต่งรถมือว่าคุณต้องการไปสุขภาพหรือคุณต้องการไปบรรเทาอาการ หลังจากนั้นคุณหมอก็จะนวดบริเวณนิ้วนะคะโดยการนวด อ่านิ้วก้อยไปหานิ้วโป้งก็ได้นะคะใส่แหวนใส่แหวนสวมแหวนก็คลึงคลึงอย่างเงี้ยขึ้นไปอะค่ะ คลึงคลึงทุกนิ้วเลยแล้วก็มาถอดแหวนคลึงคลึงอย่างเงี้ยค่ะคุณสามารถที่จะ ค่ะเสร็จแล้วใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ คีบดึงได้นะคะ นิ้วชี้กับนิ้วกลางคีบดึง ทำเช่นนี้ตั้งแต่ก้อยไปถึงโป้งนะคะ มันจะดังไม่ดังไม่เป็นไร คนไข้บางคนมีปัญหาเรื่องนิ้วล็อก พังผืดนู่นนี่นั่นเกาะนิ้วคุณสามารถทำให้เป็นนวดนวดบรรเทาอาการได้โดยคุณทำไมคะกดแล้วก็คลึง คลึงแล้วก็เร่งลดมือของคุณอ่ะคุณจะเร่งให้มันเจ็บก็ได้คุณจะเร่งให้มันผ่อนคลายก็ได้คนมีพังผืดนี่มันจะแป๊บๆที่ข้อนะ ถอดแหวนใส่แหวนแล้วก็ดึงนิ้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยนิ้วโป้งเราจะนวดแบบนี้นะคะใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะสวม ร่อง กดแล้วก็รีด บริเวณนะคะง่ามนิ้ว กด รีดดึงง่ามนิ้ว นะคะ อ่า เสร็จแล้วใช้นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือคลึงใส่แหวนถอดแหวนที่นิ้วโป้ง เสร็จแล้วไหนๆก็คีบดึงด้วยนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะคีบดึงต่อไปเลย อันเนาะง่ายใกล้จบละจับแขนกลางออก ต่อไปเป็นการนวดเดินเส้นแขนท่อนบนนะคะ เดินเส้นแนวอะไรกับแนวอะไร แนวอะไร แนวสองกับแนว สามแนวหนึ่งเดินถนัดไหม ไม่ถนัดเพราะมันตกล่อง นะคะเราก็คนลูกค้าไม่สบายเราก็เลยไม่เล่นนะคะก็เลยไปเล่นแนวสองแนวสามเหนือ ข้อพับศอกขึ้นไปตรงนี้ จนถึงต้นแขน เดินนิ้วอันนี้เดินนิ้วนะเจ็บนะเนื้ออ่อน ต้องแต่งรถมือให้ดีๆ อ่าเหมาะสำหรับการบรรเทาอาการแล้วก็ไปเล่นให้มันถึงอกถึงใจเรื่องเรื่องแนวเส้นแต่ถ้าสุขภาพ คุณก็ต้องนวดผ่อนคลายเบาๆนะคะสังเกต
อันนี้นวลเนียขึ้นลงใช่ไหมครับ
นวดเนียได้เลยค่ะ แขนท่อนบนด้านในเดินเส้น ต่อไปเดินเส้นแขนท่อนล่าง เดินเส้นแขนท่อนล่างนี่เวลาเดินมันจะต่าง มันจะต่าง มันจะต่างจากการนวดนิดนึงคือมันจะเป็นลูกศร ไป อ่ะ น่ามีเส้นขีดให้ดูเนาะมันจะได้เวลา เรียกเวลาอะไรนะ ขอขีดเส้นแขนได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวหาไว้
ได้เนาะ
ไว้บอร์ดอยู่ที่หน้ากับ
เพราะว่าเวลาซ้อมอ่ะ มันจะงงแค่ตรงเนี้ย
มีไหมอยู่นั่นข้างนอกไหม
ดินสอไอ้ปากกาก็ได้อะไรลบง่ายพี่มันมีเจลอยู่ที่ปากกาธรรมดาก็ยังได้นะปากกาก็ได้อ่ะปากกาเนี่ยยืมปากกา
ไม่ได้ไม่ปากกา ไว้บอร์ดมีไว้บอร์ดมีไปเอามาจากข้างหน้า
มันอยู่เหรอ
อยู่สิตรงกระดานอ่ะ
ไปเอามาอีก เพราะว่ามันมันมันวิธีการเดินเส้นมันมันเป็นลักษณะซิกแซก
ตรงไงตรงกระดานอ่ะ
นิดนึง ผิวขาวๆเงี้ยน่าขีดอยู่แล้วล่ะ เดียบอกหลวมตัวซะแล้ว
สงสัยไม่มีมั้ง
มีไหม
ตรงหน้ากระดาน
ไม่มีก็ตรงนี้ก็เห็นนะ
มีไหม
สองสีเลยสองสีเลยครับ
โอ้โห มาเป็นกำเลยพี่เดียว
เต็ม อันอันนี้
สามสี
สีแดงแดง
สองสีเลยครับ
อันนี้อันนี้
ขาวขาวขาว
จะเอาคืนเหรอ
จะเอาคืนน่ะสิเนี่ย
พี่เดียวไอ้พี่ว่าสามเส้นไปเลยก็ได้อาจารย์แดงน้ำเงินให้เขาดูไปเลย
มาว่าสามเส้นเลย
อันเนี้ยมันยังไม่ออก
สามเส้นลูกศรไงลูกศร
ดำ ดำน้ำเงินแดงเลยครับ
เส้นที่หนึ่งโป้ง
อาจารย์เรานะ
ครับครับอาจารย์เดี๋ยวจะได้เห็นครับ
โป้งนะคะคือมันก็สามเส้นเดิมนั่นแหละแต่เวลาเดินมันจะเดินซิกแซกทีนี้เวลาถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วเวลาสาธิตมันจะได้ไม่ต้องลำบาก ในในเรื่องการ
วันนั้น
เข้าใจผิด
วันนั้นกระดานมันดำ
กระดานดำ
กระดานดำเพราะเดี๋ยวมันอันนี้มันจะไม่ออก
ทำหัวมันก็ได้พี่หนึ่ง
กระดานออร่า
เส้นที่หนึ่งนะคะเราเริ่มต้นตั้งแต่นิ้วโป้งวิธีการขึ้นนะคะเราวางนิ้วที่บริเวณ ข้อศอกใช่ไหม อ่าเส้นที่หนึ่ง อ่าเราวางนิ้วที่ข้อศอก วางนิ้วที่ข้อศอกเดินนิ้วที่ข้อศอก แต่เวลาเราขึ้นเส้นที่สองเราจะขึ้นที่ข้อมือ
อ๋อขึ้นไปหนึ่งกับสองแล้วทำไม
มันเป็นลูกศรมันเป็นลูกศรแบบว่า ไปกลับ ที่มันเป็นลูกศรที่แบบว่าถ้าเราขึ้นอีกทางนึงเราลงอีกทางอีกเออเออเราขึ้นทางเนี้ยแต่เวลาเราจะขึ้นใหม่เราไปขึ้นอีกทางหนึ่งมันก็จะเป็น
หนึ่งไปลงสองสองมาลงสาม
ซิกแซกซิกแซกนี่
เอออันนี้หนึ่ง
อ่า ไป
ขึ้นเส้นหนึ่งที่นี้แล้วก็ไปกลับให้
ขั้นไปสอง
ไป
สบายใจสองมาขึ้นนี่
แล้วขึ้นมาแล้วกลับไปข้างล่าง
แดงเลย
สามมานี่ นี่สามอ่ะ
มาอาจารย์
สีดำสีดำ
นิดหน่อย
แล้วก็ครับสีดำ
ได้บุญเยอะยิ่งกว่าไปทำบุญสิบวัดอีกนะ
เออ อาจารย์เนี่ยอาจารย์ใหญ่
ห้ามลบออก ได้บุญเยอะแหละ ไม่ไม่ไม่งงนะ
ไม่
ไม่งง
หนึ่งก็คือเดินเส้นตั้งแต่ข้อพับศอกลงไปที่ข้อมือแต่พอคุณจะเส้นขึ้นเส้นสองคุณก็ขึ้นที่ข้อมือไปหาข้อพับศอกพอคุณจะขึ้นสามคุณก็ต้องมาลงตรง
งงครับ
ใต้ข้อมือไปหาข้อพับศอก
อ้าวดูใหม่
ไม่งงไม่งง
ไม่งงนะ
ไม่งง
อ้าวสมมติว่าคนจะเอาสองสามรอบอ้าวดูนะ
อ่ะ ดูอ่ะดู
ถ้าสองสามรอบ นวลเนียนสองสามรอบคุณก็ต้องลงมาจบด้วย
กดนิ้วเดินนิ้วคนนิ้ว
ตรงนี้เหมือนเดิม
ขึ้นมาสอง
อืม อ่า
พอคุณจะขึ้นเส้นที่สามคุณก็ต้องลงมา
ปึ๊บ
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะแค่นี้เองที่มันจะไม่งงไปงงมาตอนซ้อมอยู่ก็เลยกี่เส้นในวันนี้น่าจะไม่งงละ ไอ้รุ่นนี้แล้วมันงงอยู่แค่นี้มันตกม้าตาย
อันนี้ชัดเจน
ตกม้าตายอยู่แค่เนี้ยอย่างอื่นมันก็ทำได้หมด เฉพาะแขนตรงนี้คุณไม่ต้องไปกังวลอะไรมีท่าเดียวท่าคุณนวดตามอัธยาศัยคุณไป เฉพาะท่าแขนเนี่ยเพราะมันนวลเนียเนี่ย
เนี่ยมันคว่ำลงไปนะนิ้วโป้ง
พอคุณตรงนี้แทนที่คุณจะไปขึ้นหนึ่งตรงนี้ไม่มันไม่นวลเนียเขาเลยขึ้นนี่ แล้วก็มานี่ แล้วก็มานี่
แนวนี้ให้มันตรงแนวนิ้วกลางเท่านั้นแหละบางทีวาดมันอาจจะไม่ตรงเพราะว่าเนื้อ
วาดไม่ตรงเนาะ
เนื้อมันจะบิดไปบิดมา
อ่าจริงๆแนวนิ้วกลางไม่ค่อยตรงวาดไม่ตรงแต่เขาเข้าใจแล้วล่ะไม่เป็นไร
เนื้อ เข้าใจนะแนวนิ้วกลางแนวนิ้วโป้งบางทีเนื้อคนไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยมันไหลลงไปหน่อยนึงเนี่ยธรรมดามันต้องเนี่ยมันต้องล้างอย่างเงี้ยมามันต้องเนี่ยปื๊ดมาอยู่ขนาดเนี้ยเนี่ยแนวหนึ่งแนวสอง
เอ็นตรงนี้ผ่าน ต่อเลยนะคะ คุณหมอจับแขนของคนไข้หรือผู้รับบริการเฉียงมาลำตัวเฉียงมาลำตัวก็คือเฉียงมาด้านล่างนะ เปิดกดจุด ประตูลมที่บริเวณฝ่ามือนะนิ้วหัวแม่มือกดพร้อมกันไปเลยตรงเนินใหญ่เนินอวบอะเนินโป้งกับเนินก้อยอะพร้อมกันนับหนึ่งถึงห้าพอ หนึ่ง สองสามสี่ห้าอ่ะกดใจกลางฝ่ามือหนึ่งครั้งคว่ำมือ คว่ำมือแล้วก็กดนะคะใจกลางฝ่ามือตรงเนี้ยตรงกลางเป๊ะเลย
ซ้อนนิ้วหรือเปล่าครับ
ค่ะไม่ต้องซ้อนก็ได้หรือจะซ้อนก็ได้ไม่ซีเรียสแล้วกันท่านี้
อ่าท่านี้ไม่ซีเรียสนะเพราะว่า
หนึ่ง สองสามสี่ ห้านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วฝ่ามือกด ไอ้นิ้วหัวแม่มือกดย่ำ กดย่ำฝ่ามือให้สบายนวลเนีย เวลานวดแล้ว ฝ่ามือจะเป็นสีชมพูอะค่ะเลือดมัน จะมาเลี้ยง มากขึ้นนะพอนวดแล้วฝ่ามือจะเป็นสีชมพูเลือดมันจะลงนะ อ่าหลังจากนั้นคุณหมอสอดนิ้วก้อย เข้าไป บริเวณนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ร่องนิ้วนางกับร่องนิ้วก้อยนะคะแล้วใช้นิ้วหัวแม่มือลูดรีดเลือด ให้เลือดเนี่ย มาเลี้ยงบริเวณฝ่ามือจากสันมือลงมาที่บริเวณ โคนนิ้ว เห็นไหมเลือดจะเป็นสีชมพูเหมาะสำหรับคนที่มีอาการชามือ คนที่มีอาการ พังผืดเงี้ยรีดให้มันเบาก็ได้นะรีดให้มันหนักก็ได้ถ้ารีดหนักมันก็ถึงเอ็นถึงกล้ามเนื้อข้างในดีจัง ลองไปทำตัวเองดูนะมันก็จะไปถึงจืดเข้าไปข้างในเลยถ้าคุณจะเอา รีดลักษณะพังผืดนะหลังจากนั้นคุณหมอจับ แขนตั้งศอกขึ้นหันปลายนิ้วไปทางศีรษะ ของผู้รับบริการนะรีดออก จากบริเวณสันมือนะคะ ไปหาโคนนิ้วในจังหวะที่หนึ่ง นะคะสันมือไปหาโคนนิ้วในจังหวะที่หนึ่งให้ฟังให้เป็นจังหวะนะ จังหวะที่สองคลึงระหว่างนิ้วโคนนิ้วไปหาปลายนิ้วเวลารีดรีดสลับ รีดสลับนิ้วออก ฉีกนิ้วออกไป จนครบทุกนิ้ว มีเลือดมาเลี้ยงเป็นสีชมพูมากขึ้นไหม ปลายนิ้วเริ่มเป็นสีชมพูแล้วนะคะ ข้างนี้ข้างนี้เหลืองนะข้างนี้เหลืองนะคะ แต่ข้างที่ถูกเลือดนวดเนี่ยเลือดจะเป็นสีชมพูที่ปลายนิ้วละ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณหมอ ประสานมือนะคะใช้นิ้วหัวแม่มือกด บริเวณ กลางฝ่ามือเนี่ยให้ทั่วนะคะกดมือซ้ายประคองอยู่บริเวณข้อมือนะคะประคองประคองไว้นะ ไม่ให้ล้มหรือไม่ให้เสียหลัก ให้ทั่วนะคะ แต่เราจะเน้นใจกลางฝ่ามือมากเป็นพิเศษนิดนึงแต่ที่อื่นเราก็นวดทั่วๆ อ่ะ หลังจากนั้นคุณหมอถ้าต่อเนื่องคุณหมอประสานมือหมุนข้อมือ หมุนหมุนข้อมือดูนะคะหมุนซ้ายสามครั้ง ขวาสามครั้งหมุนหมุนแรงๆเลยก็ได้พี่หมุนให้มีพลังให้เขาเห็นไปเลย ซ้ายสามครั้ง ขวาสามครั้ง เสร็จแล้วดึงดึงจังหวะดึงเป็นจังหวะนะ ไม่ต้องให้มันหลุดออกมาหรอก นะคะ เสร็จแล้วคุณหมอจับปลายมืออ่า จับปลายมือดัดลงไปทางด้านหลังโดยใช้อ่ามือรองอยู่เห็นไหมคะ วิธีการจับเนี่ยมันจะมีมือที่รองใช้มือไว้ล่าง สี่นิ้วไว้ข้างล่างนะคะและใช้ศอกด้านนอกนะคะศอกด้านนอกคือข้าง ขวากดบริเวณ ฝ่ามือ กดวิธีการกดนะกดอย่างนี้นะกดแล้วก็ทิ้งศอก กดแล้วก็ทิ้งศอกนะลงน้ำหนักแหลมๆนี่ลงไปเลยนะ กดแล้วก็ทิ้งศอกมือซ้ายสังเกตดูมือซ้ายเวลาเขาจับเขาจะทำไมคะ เขาลองรับมือไว้นิ้วโป้งแค่แค่เป็นตัวประคองด้านบนนะคะ กำปั้นป๊อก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 เป็นการ กระตุ้นกล้ามเนื้อแบบเป็นจังหวะนะเสร็จแล้วจับหักงอพับศอกนะคะ ปึ๊บนะมือนะคะนวดแขนด้านบนนะคะอีกมือหนึ่งประคองศอกไว้ กดแนวกล้ามเนื้อแขนท่อนบนนะคะ มันจะกดได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะมันจะอยู่ประมาณช่วงตรงกลางเนี่ยค่ะได้แค่นี้ก็แค่นี้นะคะแล้วเราไม่ได้กดหลายแนวนะเราก็จะกดช่วงนี้ค่ะเท่าที่ได้ นะ ส่วนต่อไปเราจะกดแขนท่อนล่างนะเวลากดแขนท่อนล่างใช้สี่นิ้วบีบธรรมดานะคะ บีบธรรมดาสบายๆอ่ะเหมือนบีบสบายๆธรรมดาไม่ซีเรียส เสร็จแล้วคุณหมอกำปั้นหลวมๆป๊อกป๊อกแขนท่อนบน ป๊อกป๊อกป๊อกแขนท่อนล่างนะคะต่อไปเอาแขนมาไขว้หัวไหล่ด้านตรงข้ามไม่ได้ไขว้นมนะ
อืม
ไขว้หัวไหล่ด้านตรงข้าม ไม่ได้ไขว้หัว
ไม่ใช่อย่างนี้นะ
เออเดี๋ยวเวลาปฏิบัติอ่ะมันจะเอาไปไว้ที่นมหมดเลย
ไม่ใช่
นะจากประสบการณ์มันไม่อยู่ที่หัวตรงนี้หัวไหล่ มือบนจับไว้ นิ้วหัวแม่มือทำงานได้แค่แถวๆนี้แหละ จากบริเวณต้นแขนมาถึงบริเวณ หัวมุมหัวไหล่ได้แค่นี้ก็แค่นี้นะกดไป อีกข้างก็ประคองไว้ กำปั้นป๊อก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 กระตุ้นกล้ามเนื้อเป็นจังหวะอีกทีหนึ่ง กางแขนออก ฝ่ามือกดย่ำสลับแขนท่อนบนนะคะ เว้นพับศอกห้ามกด กระดูก และแขนท่อนล่างย่ำสองรอบสามรอบอะไรก็ว่าไปขึ้นลงนวดเนียตามอัธยาศัย เสร็จแล้วพนมมือหลวมๆปักปักแขนท่อนบนและแขนท่อนล่าง เสร็จท่านนวดแขน ข้างซ้าย คุณก็ไปทำแขนข้างขวาเนี่ย